สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ วันนี้ผมก็สมรักคำสิงก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ วันนี้มาช่องนี้เลย
หมอทะเล
มอสทะเลนะครับแล้วก็ช่อง
อ่าแล้วก็ช่อง
เจริญทอง Channel
เจริญทอง Channel อืมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห ได้เกียรติว่าผมเนี่ยเข้ามาบ่อยบ่อยประจำเลยเนี่ย จนจะมายึดช่องเขาแล้วนะครับ
มึงไม่มาบ่อยมึงมาทุกวัน
มาทุกวันนะฮะมาทุกวัน
มึงไม่ได้มาบ่อยหรอก
อืมวันนี้ก็ปีใหม่แล้วก็หวังว่าแฟนๆคงมีความสุขเนาะ
อืมอืม
ครับผม
วันนี้เปิดหัวเลย
เปิดหัว
เปิดหัวนี่ผม ปีใหม่ว่างๆผมไปดูเนี่ย พี่ต่อยกับดีเซลน้อยอ่ะคลิปอ่ะ
เทปนะอ๋อดูคลิป
ว่าผมคลิปผมดูมาประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบพี่
อ่าแล้วแล้ว ดูมึงมึงคิดว่ามึงสู้ได้
โอ้ยสามารถมัวเส้นอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ไอเป็ดก่อนไอเป็ดมึงต่อยกับไอ้ต้อยมึงคิดมึงสู้มันได้ไหม
ผมว่าถ้าพี่ต่อยไปก็ต้อยจริงๆแล้วผมมวยเข่านะผมคนชนะผมยากแต่ว่าพี่ต้อย
อ่า อ่า
สูงใหญ่อะไม่แน่เพราะว่า
คิดว่าสู้ได้ไหม
คิดหนักไม่น่า
ไม่ได้อ่ะอ่า
ไม่น่าถ้าถ้าเป็นบาสนะบาสคิดว่าสู้ได้ไหม
กับพี่ต้อยผมดูแกต่อยกับพี่อ่ะพี่
อ่าอ่า
พี่นี่เต้นตัวเล็ก
อ่า
ต่อยท้องต่อยหน้าแต่พี่หนีเยอะอ่ะพี่
ไม่หนีได้ไงมันแทงขนาดนั้น
โอ้โหนี่
แล้วมึงจะต้านไหวไหมถ้ามึงต่อย
นี่ยกพี่ถ้าถ้าเป็นผมนะ
อ่า
กับพี่ต้อยอ่ะพี่ต้อยเขาก็ชกสไตล์เขาอ่ะนะครับเดินเดินปุ๊บปุ๊บผมก็ตั้งอยู่กำแพงเนี่ยตั้งกำแพงว่าพอแกเดินมาผมก็ถีบถีบกระจับก่อน
อ่า อ่า อ่า
นี่ถีบกระจับเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เพื่อไม่แทง
เดินเดินคนเดินมาถีบกระจับ
อืม
นะครับพอถีบกระจับพอแกแทงเข่ามานะพี่
อืม
ผมก็หลบปั๊บ
ข้าง
ล็อกเอวปั๊บแล้วก็หมุนปั๊บปั๊บตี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 เหมือนประท้วงประเทียงอ่า
หมุน แล้วก็ทุ่มทิ้ง อ่า
หมุนติ๊กติ๊กติ๊ก
แล้วก็ทุ่มทิ้ง
แล้วก็โดนทิ้งปุ๊บแค่นี้ผมก็ชนะแล้ว
มึงมั่นใจขนาดนั้นเหรอ
อ้าวโธ่นี่เดินขึ้นมานะครับพี่เนี่ยพี่ต้อยเขาจะเดินเดินตึ้งตึ้งตึ้ง
เฮ้ยมันมีถีบน้ำนะ
เราก็ตั้งเข่าไว้
เออใช่พี่ต้อยมีลูกถีบ
มันมีถีบน้ำนะ
เราก็ปัดที
อ๋อปัด
เออเราก็ปัดใช่ไหมปัดปั๊บเราก็ถีบสวนปั๊บ
อ่า เออ พี่พี่ดูแล้วมึงตาย
โอ้โหพี่นี่ มวยเข่าเนี่ยมวยสูงยาวใช่ไหมอย่างพี่เป็ด ไปสอดกับเขาเนี่ยมันก็ตายดิพี่
อ่า
เนอะผมไม่สอน
แล้วมึงนี่คือ
ไม่สอน
ไม่สอดคือล็อกเอวอย่างเดียว
ไปสอด เวลาแกแทงเข่ามาแทงปุ๊บเราพลิกข้างปุ๊บรวบเอวปุ๊บเลย
อ่าอ่า
อ่า คนตัวใหญ่เนี่ยตัวสูงเวลาอยู่ประชิดเนี่ยเขาตีไม่ได้
อ่า ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
อ่า
ผมเคยทำไอ้นี่ไอ้ไอ้แสนชัยอ่ะ
อ่า
ไอ้แสนชัยอ่ะสมัยก่อนอยู่ผมไอ้แสนชัยสองคิงตาสองคำสิงห์เนี่ย
ต่อยกับ อ่าอ่าต่อยก็ใครต่อยกับ
ต่อยกับนพรัตน์
โอ้ยเกียรติกำธรนะนะมวยสูงอ่ะ
เออนมรัต มวยสูงใช่
เออนี่อย่างนี้เลยแต่ว่าผมไม่ให้แสนชัยปั้มนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
ผมให้มันอุ้มกระสอบวิ่ง
อ่า
บอกมึงไม่ต้องไปสู้เข่าเขาเพราะมวยเข่าอาชีพเขา
อ่า
ใช่
เวลาเขาแทงมาปุ๊บล็อกปุ๊บล็อกเอวปุ๊บแล้วก็ใช้ลูกประเทือง
อืม
ซอยตูดแจ๊ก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 แล้วก็เวียงตุ้มชนะเลยพี่
เออพี่อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะสู้มันได้เปล่า
โอ้โหพี่ต้อยนี่ เนี่ยผมดูวันนั้นผมชก
ใช่ใช่ผมก็ดู
มันแนวนั้นอยู่แล้ว
เรายืนนิ่งๆเลยเวลาแกฉีบมาแล้วก็ปัดปุ๊ เราก็ถีบสวนปุ๊บโอ้โหตีลังกาถีบปุ๊บปุ๊บถีบที่ที่ที่แค่ก็ชนะแล้ววันนั้นพี่หนีเยอะ
เออกูอยากรู้เหมือนกันอ่ะมึงเจอมันมึงจะเอาเปล่า
เนี่ย พอแกแทงมาใช่ไหมผมก็พลิกปุ๊บล็อกเอวปั๊บ
น่ะ
ซอยตูดแจ๊กแจ๊กแจ๊กทิ้งจุ้มแค่นี้ผมก็ชนะ
มั่นใจ
มั่นใจมาก
วันใจนี่ ตีตีตีมวยยาวตีผมไม่ได้
มึงนินทาอะไรกู ฮะ
ไม่กู
ใครจะชกกับกูใครจะชกกู
กูไม่เกี่ยวไอ้ไอ้เป็ดแกไอ้บาสมันถามถึงมึง
ไอ้พัดมึงมึงไปจันมึงจะเอาไงตกลงมึงจะชกกูใช่ไหม
เขาสมมุติ
ไม่ต้องสมมุติหรอกกูได้ยินมานานแล้วมึงสองคนนะเปลี่ยนกางเกงมวยไอ้ชาติ เอากางเกงมวยมาเปลี่ยนตรงนี้เลย
โอ๊ย
เอาเกมมวยมันเด้กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้ผมผมจะไปงาน
ไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้เลยไม่ต้องไปทำน้ำกูรอนานแล้ว
เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น กูไม่รู้เรื่องนะ
มึงไงตัวดี
กูนั่งฟังมันอ่า
เก่งมวยไปเปลี่ยนเลยไปลงห้องน้ำมึงตัวไปเร็วลุก
อ่า เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้
เปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนไหนเปลี่ยนนี่อ่ะ
เปลี่ยนตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่งหนีกลับบ้าน
เปลี่ยนห้องน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตรงนี้เลย
เอาเอาอย่างนี้เลยนะ
ใครชนะแล้วเนี่ยถึงมาเจอกู
เออเอามึง มึงมึงต่อยกันไปก่อน ถอดตรงนี้เลย
พอตรงนี้ไม่ต้องไปไหน
ไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนห้องน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้มึงไม่มีธุระแล้วกูรอมานานแล้วมึงโอยไอ้แต่ไอ้เหี้ยตัวดี
มึงอะชวนมันคุยกัน เอาเอา
พี่มาศเริ่มก่อนอ่ะ
ไม่เกี่ยวว่ากูกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวยุป่ะเนี่ยไอ้นี่เห็นตัวยุป่ะเนี่ย
กูบอกว่ามันสู้มึงไม่ได้แต่มันบอกมันสู้ได้
มันต้องต่อยกันก่อนเขาชนะมาเจอกู
เนี่ย
เขาเขาสมมุติเขาสมมุติ
ไม่ต้องไม่มีสมมติแล้วไม่มีสมมติ
นี่ความสูงก็ใกล้เคียงนี่
เออ มึงรีบเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยมึงรีบเปลี่ยนเลยเร็ว
มึงโดนแน่มึง
อ่า
ถอดเลยถอดเลย
ชกกันจริงเหรอ
ตรงเนี้ย
จริงๆ
อ่ะ
เปลี่ยนตรงนี้นะ
เออตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันออกกล้องนั้นไม่ได้หรอก
มึงไม่ต้องหนีนะเพราะว่าถ้ามึงไม่หนีกูหนีเอง
เออเอาเอา
เอา
เอาเอาเอาไอ้บาส
อืม
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
มาไอ้ไอ้ไอ้ชาติเอานวมมาเลย
อ่าไอ้ชาติแปลนวมให้มัน
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวกูเป็นกรรมการด้วย
กูไม่เกี่ยวนะกูเฉย
เออ
เมื่อกี้เขาสมมุติเฉยๆ
ไม่ต้องสมมุติแล้วนะกูรอมึงไงตัวดีรอมานานแล้วกูเห็นข่าวแล้วแหมอยากมาออกก่อนเอวกูเดี๋ยวทำมึง มึงหายไปก่อน
ไปไปเอาใส่งั้นไอ้ชาติแปลนวมไป
นี่
ขึ้นเวทีเลย
นี่ถ้าเกิดใครชนะ
ก็เจอกูไง
อ่า
เพราะพวกมึงเนี่ยนะรู้สึกว่ารับหลังกูนี่นะท้ากูต่อยประจำ
อ่าไอ้ไอ้บาสไอ้เป็ดไม่เท่าไหร่ไอ้บาส
จริงไหมไอ้บ้าเป็นพยานได้ยินไหมท้ามึงเลยเหรอเออ
ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาส
เอาให้ตาย
เขา
ให้ตายอ้าวรวมมาแล้วอ้าว
อ่า
พลาดอีกเขาสมมุติ
อ่าไปไป
ไม่ต้องสมมุติละ
เขาสมมุติเฉยๆ
ไม่ต้องในเมื่อสมมุติแล้วจะเอาจริง
อ่าอ่าไปไป
ไป
ดูใครชนะไปเจอไอ้ต้อยเลยนะ
เออ
ไม่เกี่ยวว่ากู
ไม่เงินทองมาวางไว้นี่
เสื้อเสื้อถอดไหม
เฮ้ยถอดเลยถอดเสื้อถอดด้วยเสื้อถอดด้วย
ไม่ต้อง
โอ๊ยมันอายเขามีแต่พุง
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายแล้วไม่ต้องอายแล้วมึง
เอาเอา
หัวหน้าค่ายทั้งหมดเลยถอดเลย ไปนี่ด้วยเอานี่ออกมา
ไม่แล้วพี่ต้อยพี่ต้อยไม่ถอดคอยไว้เหรอ
ไม่ต้องโอ้โหนี่ท่าแท้พวกมึงเหรอเนี่ย
เห็นไหมล่ะ เอาจริงเหรอ
ไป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 ลองดู
ไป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 
เดี๋ยวกูเป็นแผนกเชียร์
มากูเป็นกรรมการเอง
เออ อ่าไป
อีกมาไป
นั่นแหละพวกมึงอยาก อยากคุยกันนักสมน้ำหน้าเปล่า
ไม่ทำตามหัวแตกครับ อารมณ์เขามาจริงครับ
พวกมึงว่า สมน้ำหน้าดิ
เราไม่น่ามาเถียงกันเลย
อุ้ยแกโมโหยิงแกโมโหยิง
ไปท้ายมันได้ยินนี่มันก็โมโหดิ
เนี่ยมึงไม่ต้องคุยกันเลยเนี่ยสองคนขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไม่ต้องคุย
มันขึ้น
แยกมุมไป
ลงขึ้นแล้วมึง
เดี๋ยวเตรียมตัวเลยพวกมึงสงชัยยังจัดไม่ได้ผมเนี่ยจัดพวกมันเอง แม่กูภูมิใจที่ผ่านกูจัดพวกนี้ได้
ยกที่หนึ่งครับ เบอร์แดง
มาแดงมาแดงมาแดง ไปเข้ามุมไม่ได้เดี๋ยว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไหวแล้วต่อยกินตัว ชก
ยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดง
แดงครับแดง
ต่อยกันครั้งแรก ใกล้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 
ไม่ดูตอนถอนดีกว่าเย็นแม่ ผีหน้าข้างเดียวขนาดข้างเดียวมันยังไม่ล้มเลยจัด
แรงแรง
แดงกล้าออกหน่อยแดงกล้าออกหน่อย กล้าออกหน่อยแดง แดงอย่ากลัวดิ
เดียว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 
แดงอย่ากลัวดิ
ทำจะเป็นลมแล้ว
ฝีมือฝีมือ ฝีมือฝีมือ เชือกเชือก
เร็วกล้าเอาไว้แดง
เบอร์แดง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 
เบียดดิเบียดดิอย่าออก
เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
กูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแป้ง
โอ้ย
น้ำนู่นไหม
เอาน้ำก่อน
ไฟแดงยังไม่ออกอาวุธครับไฟแดงยังไม่ออกอาวุธ
เฮ้ยแดงอัดฉีดสามแสน ชลบุรีอัดฉีดมาสามแสน
ตัวเท่าไหร่ครับ
เดินหน่อยเดินหน่อย ทำเป็น ทำจะเป็นลมแล้ว ไปยกท้ายเลย
ต่อไปยกที่ห้าครับ
เอาแล้วครับ ไปตัว
ที่ห้ายกที่ห้า
เอายกท้ายยกท้าย
ยกที่ห้าครับ
ชุด
ครับเดิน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 โอ้ย
ชิงดำชิงดำ
เดินนี่แดงเดินนี่เร็วอัดฉีดได้ฉีดนะ
ชิงดำครับยกห้าชิงดำครับ ชิงดำครับชิงดำครับ
หัวหน้าคณะแดงให้เดินหน่อยสิ
เดิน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 
เดิน
ต่ออยู่ต่ออยู่
เดินแดงเดินหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยให้มวยเดินหน่อยดิเป็นรองไม่อยู่เดิน
ฝีมือฝีมือฝีมือ โอ้ย ฝีมือฝีมือ
ไอ้แจ็คมึงอย่าไปยืนเต้นต้องเดินทางนี้
เชือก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 
มั่นใจมาก
มั่นใจ โอเค โอเคนะ
ยก กรรมการเป็นลมก่อน ไอ้บัสมึงอยากจะชกกูอีกไหม
โอ้โหครับสุดยอดนักมวยจริงครับดีเซลน้อยไม่มีใครกล้าเก่งที่สุดในโลกเลยครับ
ถ้ามึงพูดอีกนะกูให้เปลี่ยนซ้อมนะ โอเคกูสมัยครับ
กรรมการจะเป็นลม